ตัวการที่ทำให้หลายคนเสียเงินทั้งๆที่ตั้งใจจะมีวินัยทางการเงินที่ดีนั่นคือ FOMO หรือ Fear of Missing Out ค่ะ คือกลัวพลาดจนต้องรีบทำอะไรบางอย่าง โดยไม่คิดให้รอบคอบก่อนค่ะ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมเพื่อนบอกว่าหุ้นตัวนี้ดีกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อินฟูรีวิวบอกว่าของดีมากแต่ลดราคาถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะ สมองเราจะเข้าสู่โหมดต้องรีบเดี๋ยวไม่ทันคนอื่น เหมือนมีเสียงในหัวว่าถ้าไม่ทำตอนนี้จะเสียโอกาสใหญ่ นี่แหละค่ะคือ FOMO ปัญหาคือตอนเราอยู่ในช่วง FOMO เราคิดว่าเรากำลังตัดสินใจด้วยเหตุผล แต่จริงๆใช้อารมณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เหตุผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ พอใจเย็นลงถึงได้รู้ว่าเราซื้อแพงที่สุดหรือไม่ได้อยากได้ของนั้นจริงๆ แล้วเราจะชนะ FOMO ได้ยังไงคะหมอ หมอมี สาม ขั้นตอนง่ายๆมาฝากค่ะ ขั้นแรก pause หยุดเลื่อนโทรศัพท์หยุดฟังเสียงคนอื่นแล้วถามตัวเองว่าเรารู้แผนของตัวเองชัดเจนแล้วหรือยัง ข้อ สอง think ให้หยุดคิดก่อนว่าเราเข้าใจสิ่งที่กำลังจะซื้อแค่ไหน ถ้าราคาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังจะรับได้ไหม ข้อ สาม เช็ค ถามตัวเองว่าถ้าไม่ซื้อวันนี้ชีวิตเราจะแย่ลงไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นอาจจะเป็น FOMO ค่ะ FOMO ไม่ใช่ความผิดแต่คือธรรมชาติของสมองมนุษย์ แต่คนที่จัดการได้ดีคือคนที่มีแผนและรู้ทันอารมณ์ของตัวเองค่ะ ใครอยากให้หมอทำคลิป checklist ว่าคุณเป็นสายลงทุนหรือสาย FOMO พิมพ์คำว่า FOMO ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ